วัตถุประสงค์ของการตั้งโรงเรียน หรือการให้การศึกษาแก่เยาวชนของชาติ คือการให้นักเรียนมีความสมบูรณ์ ไม่บกพร่องพิการ ทั้งทางร่างกาย ทั้งทางความคิด จิตใจ และคุณธรรม ให้นักเรียนมีวิชาความรู้ที่ถูกต้องแม่นยำ พร้อมทั้งมีความสามารถที่จะนำความรู้ความคิดไปปฏิบัติ ใช้งานได้ด้วยตนเองได้จริงด้วย ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท พระราชทานคณะอาจารย์ ครู และนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล วันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 โรงเรียนร่มเกล้า ตั้งอยู่ที่บ้านคลองทราย หมู่ที่ 8 ตำบลหนองตะเคียนบอน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ประวัติโรงเรียนร่มเกล้า เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระราชดำริให้จัดสร้างขึ้น พร้อมกับการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านคลองทราย โครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาสระแก้ว ปราจีนบุรี ในโครงการพระราชดำริ โดยพระองค์ท่านได้สละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 300,000 บาท กรมชลประทานเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง โดยสำนักชลประทานที่ 9 ได้จัดหาทุนเพิ่มเติม จนสามารถก่อสร้างได้ เริ่มการก่อสร้างเมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 ปัจจุบันมีนางฉวีวรรณ แผวตะคุ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนร่มเกล้า จำนวนบุคลากรโรงเรียนร่มเกล้า ผู้อำนวยการ ครู และบุคลากร จำนวน 28 คน จำนวนนักเรียนโรงเรียนร่มเกล้า 535 คน ปณิธาน รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ อัตลักษณ์ เป็นอยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ โรงเรียนพอเพียง สีประจำโรงเรียน น้ำเงินขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นสุพรรณิกา ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกสุพรรณิกา รวมภาพกิจกรรมโรงเรียนร่มเกล้า การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทางโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงร่มเกล้าประชารักษ์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งปลูกฝังให้นักเรียนใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงร่มเกล้าประชารักษ์ โรงเรียนต้นแบบลูกเสือ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรลูกเสือ โดยจัดค่ายการเรียนรู้ระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มเครือข่าย และลูกเสือจิตอาสา จนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ พัฒนาครูและบุคลากรสู่ห้องเรียนคุณภาพ โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้าร่วมกิจกรรมประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับเขต จนได้รางวัลชนะเลิศครูผู้สอนระดับชั้นมัธยมศึกษา ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมการนำเสนอของโรงเรียนร่มเกล้า ขอขอบคุณค่ะ